โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณเส้นบางนาตราดเข้ามาทางรามคำแหงสองอยู่ที่ร้านจังบุฟเฟ่เกาหลีเป็นปิ้งย่างสไตล์เกาหลีราคานี่อยู่ที่สามร้อยห้าสิบสามบาทรวมทุกอย่างแล้วรวมน้ำรวมเครื่องดื่มรวมไอศกรีมด้วยเราเห็นใน Facebook มันเด้งขึ้นมาเราก็เลยมาลองกันมันจะเด็ดแค่ไหนมันจะเจ๋งยังไงเดี๋ยวเราไปลองกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านมาที่เรียบร้อยแล้ว เธอไปหยิบของแป๊บเดียวพนักงานเข้าใจดีมาเอาของเข้าเตาให้เรียบร้อยเลย แล้วเราก็มาทำการย่างกันต่อ จริงเราไม่ได้กินพวกไอ้บุฟเฟ่เกาหลีถ่ายคลิปเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่เราก็กินแต่บุฟเฟ่อย่างอื่น เอาไปเอามาช่องเรา ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ เราไม่ช่องรีวิวบุฟเฟ่นะถ้ากินแต่ละทีเนี่ยบุฟเฟ่ตลอด แต่เรารีวิวเราไปกินในสิ่งที่เราอยากจะกิน ซึ่งส่วนใหญ่ไอ้หมวยมันก็ชอบกินบุฟเฟ่ไงผมก็เลยโดนล่างแหไปด้วยต้องมากินบุฟเฟ่ด้วยตัวจะแตกอยู่แล้ว สำหรับที่นี่ร้านชื่อร้านเจจังเลสตอรองเป็นแนวบุฟเฟ่ปิ้งย่างเกาหลีก็อยู่ตรงบริเวณแถวเส้นบางนาตราดทางเข้ารามสองมันจะอยู่ตรงข้ามกับฟู้ดดี้มาร์เก็ตโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารมีอะไรบ้าง ว้าว สำหรับรายอาหารที่นี่ส่วนใหญ่ก็เอาตรงๆเลยก็จะมีเป็นเนื้อหมูเป็นหลักก็จะเป็นหมูสันคอกับหมูสามชั้นก็จะมีแบบหมักแล้วแบบไม่หมักดูแล้วร้านน่าจะเป็นเจ้าของน่าเป็นคนเกาหลีแท้ๆเลยพอดูจากรายการรายอาหารแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรแปลกๆที่ไม่เคยกินอยู่หลายอย่างเหมือนกันโดยเฉพาะนี่อ้าวแฟบไปละ ที่นี่มีไข่ตุ๋นให้ไม่เคยเจอที่อื่นเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันว่ารสชาติเป็นไงแต่ว่าตอนนี้เราต้องเร่งทำการย่างแล้วก็ตัดไอตัวเนื้อหมูที่เราลงไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ จะมาดูกันน้ำจิ้มตอนนี้มันจะมีทั้งหมดสามอย่างอ่าจะเป็นน้ำจิ้มสามตัวไม่แน่ใจเหมือนกันน้ำจิ้มอะไรน่าจะเป็นน้ำจิ้มเกาหลีตัวหนึ่งน้ำจิ้มสุกี้ตัวหนึ่งแล้วก็มีซีฟู้ดอีกตัวหนึ่งอ้อน้ำจิ้มอันที่สองผมไม่แน่ใจเหมือนกันน้ำจิ้มอะไรมันไม่เหมือนน้ำจิ้มสุกี้เท่าไหร่แต่มันจะไม่มีกลิ่นพวกเครื่องปรุงเกาหลีกิมจิอะไรเท่าไหร่นัก จะออกหวานๆมากกว่า แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือพนักงานที่นี่เปลี่ยน เตาให้ค่อนข้างไวมาก มีเมนูหนึ่งที่งงๆอยู่ก็คือเมนูกุ้งดอง คือกุ้งดองเนี่ยที่อื่นอ่ะเขาจะเป็นกุ้งแบบกุ้งพร้อมกินอ่ะ แต่ที่นี่เป็นกุ้งพร้อมเปลือก แต่เขาบอกว่าย่างก็ได้ จะกินดิบก็ได้ แต่เพื่อความสบายใจผมขอย่างดีกว่า อ้อลืมไป เวลาเรากินกันเนี่ย เราต้องกินแบบคนเกาหลีเขาวัฒนธรรมเขาก็จะกิน กับผักด้วย แต่เห็นตอนที่ดูใน Facebook อ่ะ เหมือนเขามีใบงานะ แต่วันนี้เรามาเราไม่เจอนะ แล้วระหว่างนี้ขอลองไข่ตุ๋นก่อนแล้วกัน ไข่ตุ๋นอันนี้ก็ถ้าใครอยากกินก็เขาไม่ได้มีอยู่ในตรงที่ตักของนะ ต้องสั่งเขาอยู่ในบุฟเฟ่ต์แล้ว ใช้เวลาประมาณห้านาทีก็ทำให้ใหม่ๆ ใส่น้ำจิ้มสองอันผสมกันไปเลย เดี๋ยวมาดูในไลน์ของกินเล่นเขาบ้างดีกว่า ผมเอามาก็ไม่เยอะเท่าไหร่ มีไก่ทอดสองตัว เป็นน่าจะเป็นสูตรไม่เผ็ดตัวหนึ่ง แล้วก็สูตรเผ็ดอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เป็น วุ้นเส้นเกาหลี รู้สึกว่าเขาเรียกว่าจับแซอะไรเนี่ยแหละ แล้วต๊อกบกกี้ ของกินเล่นที่นี่โดยรวมผมให้ผ่านนะ ไก่ทอดเอยต๊อกบกกี้เอยจับแซเอย โอเค เดี๋ยวต่อไปมาดูนี่ดีกว่า ตัวข้าวปั้นเกาหลี อันนี้จะเป็นข้าวปั้นใส่ข้างในเป็นพวกผักกิมจิ จริงๆวัฒนธรรมการกินเกาหลีมันเข้ามาบ้านเราเร็วมากเลยนะ แป๊บเดียวเองอะเข้ามาบอกว่าเฮ้ยหันมาอีกทีหนึ่งร้านอาหารเกาหลีนี่เต็มไปหมดแล้ว อ่าที่นี่ใครอยากดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เขามีบริการนะ จะเป็นพวกมักกะลีหรือว่าจะเป็นพวกโซจูเขามีบริการ กุ้งดองเกาหลี เราจะมาลองกินกันแบบไม่จิ้มดูก่อนว่าไอ้ที่ดองไปอ่ะรสชาติมันเข้าเนื้อหรือเปล่า เข้านิดเดียวเอง สิ่งหนึ่งที่มาที่ร้านนี้แล้วก็ชอบในเรื่องของการบริการของพนักงาน คือตะแกรงเปลี่ยนเร็วมาก แค่เราแค่เราแค่คิดอ่ะ เฮ้ยตะแกรงมันเริ่มไหม้แล้วเว้ย คิดปุ๊บมาปั๊บเลยโอเคตอนนี้เราของกินเล่นมาลองดูแล้ว ผมชอบอันเนี้ยไอเป็นหมูสามชั้นเด้งๆอ่ะไม่รู้อะไรเป็นซอสเกาหลี รสชาติมันนัวๆหวานๆนี่เขามีวาฟเฟิลด้วย สีแดงๆเลย ต่อไปก็กิมจิที่ร้าน ก็มีหลายตัวเหมือนกันนะทั้งเป็นกิมจิที่เป็นแตงกวากิมจิทั่วๆไปหัวไชเท้านี่ตีนไก่ อย่างหนึ่งที่ยอมรับเลยนะที่นี่คือเตาแรงมาก นั่งกินไปได้สักพักหนึ่งแล้วความร้อนไม่ลดลงเลยอ่ะ นี่นี่ไปเอาปูมาตะกี้ไปถามเขามาละตอนแรกก็ไม่กล้ากินเขาบอกว่าเนี่ยกินได้ทั้งเปลือกเลยปูเนี่ยถ้าย่างให้สุกแล้วนะ เอาเลย ย่างเลย ไอ้ปูหมักซอสเกาหลีเขาบอกว่ากินรวมทั้งเปลือกได้เลยก็น่าจะ แห้งได้ที่แล้วแหละมันก็จะประมาณนี้ ตัวเล็กๆเหมือนคล้ายๆไอ้ คล้ายๆไอ้คล้ายๆปูจ๋าปูกระตอยอะไรตามชายหาดอ่ะ เฮ้ย ตรงอกอร่อย ต่อไปตรงกล้าม จะกินได้พอไม่รู้ นะ ร้อน ร้อน อืม จะเป็นตรงปลายๆที่เคี้ยวไม่ไหวตรงอื่นพอเคี้ยวได้แต่ตรงตัวมันเนี่ย ตรงตัวมันเนี่ยอร่อยเลยเป็นเมนูหนึ่งที่ร้านอื่นไม่ค่อยมี โอเคก็เรียบร้อยแล้วนะครับกินอิ่มหนำสำราญกับร้านจังบาร์บีคิวกับปิ้งย่างเกาหลีก็เบ็ดเสร็จทั้งหมดก็คนละสามร้อยห้าสิบสามบาท มีทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มหรือว่าเป็นไอศครีมมีให้หมดเลยแล้วก็สำหรับที่นี่ก็คือถ้าใครจะมายาวๆอย่างวันนี้เรามานั่งกันตั้งนานแล้วเขาก็ยังไม่ไล่เราเพราะว่าเวลาไม่จำกัดแล้วก็ปิดถึงตีสองด้วยสำหรับรายอาหารที่นี่ถือว่าเรียกว่ามีเยอะเลยทีเดียวแต่จริงๆก็คือคนกินหมูแหละก็คือเป็นปิ้งย่างบาร์บีคิวเป็นพวกหมูแต่ว่าของเครื่องเคียงของกินเล่นมีของแปลกๆหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นพวกไข่ตงไข่ตุ๋นที่เราไม่เคยเจอที่อื่นเท่าไหร่ที่เป็นบุฟเฟ่ก็ถือว่าเออเขาเขาตั้งใจทำมาดี ส่วนในเมนูอื่นๆไม่ว่าเป็นกุ้งเป็นปูก็ โอเคมันก็แปลกเราไม่เคยเจอไอ้ที่เป็นกุ้งแล้วดองมาแล้วอ่ะแล้วก็มา ย่างอีกรอบหนึ่งแต่ว่ามันก็เข้าเนื้อนะโดยเฉพาะปูนี่เซอร์ไพรส์เลย ก็เป็นร้านหนึ่งที่อยากแนะนำที่อยู่ที่บริเวณเส้นบางนาตราดเห็นไทยวัสดุอยู่ทางขวาเลี้ยวซ้ายเลยทางเข้ารามคำแหงสองอยู่ตรงข้ามฟูดี้มาร์เก็ตก็เป็นคล้ายๆศูนย์การค้า เป็น community mall ร้านอาหารอะไรเงี้ยเปิดใหม่อยู่ในเส้นทางเข้ารามคำแหงสอง ใครอยากตามก็ตามมาได้เนาะร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงตีสองลองมาดู ไม่เสียหายรสชาติอย่างนี้ราคาอย่างนี้ตามกันมาได้คุ้มค่าคุ้มราคา โอเคครับแล้วเจอกันตอนต่อไปช่องแพะแทะโฟมแล้วเจอกันบาย บาย
ปะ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 ไปเร็ว